เป็นไงเหนื่อยไหมน้องแมวโหเหนื่อยกันเลยวิ่งหนี สวัสดีครับและตอนนี้เราอยู่กันใน Timelie part ที่สองนะครับผม อ่าเราไปต่อกันเลยดีกว่ารู้สึกว่า คราวที่แล้วเนี่ยจะเหลืออีกแค่ด่านเดียวก็จะจบ chapter แรกแล้วเนี่ยด่านเดียวสุดท้ายด่านที่เจ็ด ถ้างั้นวันนี้ผมอาจจะตัดไปเป็น chapter chapter ไปเลยรู้สึกว่ามันจะมีสี่ chapter สี่ประตูนะครับ น่าจะใช่ เอาละครับเรามาถึงด่านที่เจ็ด คราวที่แล้วเนี่ยน้องแมวเราเจอกับน้องแมวด้วยแต่ตอนนี้น้องแมวไม่รู้หายไปไหนแล้วอ่ะ มาถึงใช่ไหมเราจะต้องเก็บอันนี้ก่อนเลย ปึ๊บปั๊บแล้วเราก็จะต้องซ่อม ซ่อมอันไหนดีอะ ถ้าเกิดว่า ซ่อมอันนี้ก่อนปึ๊บปั๊บ เฮ้ย เราทำไมคนนี้เขาถึงมาตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ อ๋อมันมาเหยียบประตูปุ๊บสีเขียวปั๊บแล้วจะเปิดสีเขียวจะเปิดตรงนู้นปุ๊บ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราตรงนู้นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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  เดี๋ยวพึ่ง ไอ้ตรงประตูสีเขียวนี้มีอะไร มีปุ่มสีขาว และปุ่มสีขาวน่าจะเป็น ปุ่มเกี่ยวกับตรงนี้ แน่นอนเลย แต่ก่อนอื่นใช่ไหม เราต้องไปเก็บสีม่วงก่อนแน่ๆเลย อ่า มา บิมเก็บแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อเก็บแล้วเป็นการ ย้อนพลังตรงสีม่วง เป็นการซ่อมสะพานตรงสีม่วงและย้อนเวลากลับมาที่เดิมด้วยเหรอ งั้นแล้วเราก็เก็บใหม่ อ่า แล้วก็ซ่อมสะพานนี้ ว้า เอาดิแล้วคราวนี้เขาจะเดินมาตรงนี้ไหมไม่เดินใช่ไหมโอเค ซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ไปกด ไป กดสีฟ้าปึ๊บปั๊บ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เราจะกดเลยดีไหม เดี๋ยวก่อนนะ ลองกด ถ้าเกิดว่า เราต้องไปกดสีแดงให้เปิดประตูตรงนี้ก่อนหรือเปล่าวะ ก่อนที่จะมากดสีฟ้าเนี่ย มันต้องใช่แน่ๆ ถ้างั้นเราจะไปเปิดสีแดงก่อนนะ ปึ๊บ ตามเขาไปไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมโอเคเขาไม่หันมา พี่หุ่น Android นี่ เปิดปุ๊บปั๊บเอ้าแล้วเขาหันมาแล้วยังไงเห็นหรือเปล่า เห็นหรือไม่โอ้โหเห็นว่ะ ไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นเราต้องยืนรอหรือเปล่า ถ้าเกิดเรายืนรอตรงนี้ล่ะ อ้าว ยืนรอตรงนี้เขาก็เห็น บุยึม บุยึม ถ้าเราเปิดสีฟ้า อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บปั๊บ ถ้าเรามาตรงนี้แล้วเราเปิดสีฟ้าก่อน แล้วเราก็จะเข้าไปเก็บอันนี้ อย่างนั้นเหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปแล้ว เก็บอันนี้ อ่า แล้วพี่เขาไม่เห็นใช่ไหม โอเค เขาก็จะเดินไปตรงนู้น โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมสะพานตรงกลาง เขาเดินมาตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม ปั๊บ เก็บก่อน แล้วเราก็จะเดินกลับ อ่า มาตรงนี้ ซ่อมเลยได้ไหม แล้วเราก็ซ่อมเลย นี่ เบ๊ะเขาให้ แล้วพี่เขาไปตรงนู้น เราก็จะมาตรงนี้ พี่เขาไม่เห็นใช่ไหม เอ้า เห็นว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อนดิ เขาเลี้ยว เอ้า เปลี่ยนทางเดินเฉย เปลี่ยนทางเดินเฉยว่ะพี่คนนี้ ถ้าอย่างนั้นเราจะมายืนหยุดอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วเราก็จะไปเปิดประตูสีฟ้า เปิดอีกรอบเพื่อ เพื่อที่จะไปกดสีแดง อ่า แล้วพี่เขาก็จะเดินมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ถ้าอย่างนั้น เราจะมาหลบตรงนี้ก่อน อ่า ปุ๊บ พอพี่เขาเดินไป ปุ๊บ เราก็จะมาตรงนี้ แล้วเขาจะเห็นเราไหม ไม่เห็นว่ะ สบายชิล แล้วก็เราก็จะไปเปิดสีแดง โดยที่พี่เขาเห็นหรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยวเราจะปุ๊บ นี่ รอพี่เขาเดินไปก่อน แล้วเราก็จะมากดตรงนี้ สีแดง อ่าฮะ เราก็จะหลบอยู่ที่เดิมตรงนี้ โอเค ปึ๊บ แล้วทีนี้เราจะต้องไปเปิดประตูสีขาวเหรอ เอ้ย เราต้องเปิดประตูสีขาวเพื่อที่จะซ่อมประตูสีม่วง เอ๊ะ หรือว่าเราจะไม่ใช่แล้วตอนนี้ บุช บุช เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า เรา อย่างนี้เหมือนจะ ไม่ได้ต้องไปเก็บสีม่วงก่อนหรือเปล่าวะนะ ถ้างั้นเราก็ต้องย้อนไปโอ้โหเยอะเลยนี่ อย่าเพิ่งซ่อมสะพานใช่ไหม เราก็ต้องให้พี่เขาเปิดเปิดตูนี้ให้ก่อน เพื่อที่เราจะ นี่เอ้า ประตู เดี๋ยวก่อนรอพี่เขาเดินอีกรอบ อ่า ปึ๊บ อ่าเราก็จะเข้ามานี่โอเค เปิดตูขาวปึ๊บเปิดตูขาวก่อน เยี่ยม แล้วก็ให้พี่เขาเดินไปกดปุ่มเปิดให้เรา ปึ๊สแล้วปึ๊สแล้วแล้วเราก็จะไปตรงนี้โอเค เราก็จะมาเราก็จะมาซ่อมนี่อ่า เยี่ยม แล้วก็มาเก็บสีม่วงบุชิม อ๋อเก็บทีซ่อมสองสะพานเลยครับตรงนี้ แล้วเวลาเวลาย้อนกลับมาอยู่ตรงนี้ใหม่แล้วนี่ บ้าแล้วอ่ะเก็บ แล้วก็ซ่อม ด่านนี้ไม่มีน้องแมวมาช่วยล่อเลยเนี่ย เดี๋ยวดูพี่เขาเดินยังไงเปลี่ยนไปการเดินพี่เขาเปลี่ยนไปเดินอยู่แค่ตรงนั้น ถ้างั้นเราเดินยาวไปกดนู่นเลยน่าจะได้ โอเค เดินยาวมากดสีแดง เบ๊ะเข้าให้ ไปลืมกดสีฟ้าย้อนกลับไปกดสีฟ้าก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาใหม่เดี๋ยวมันจะยาวไป เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บเรากดสีฟ้าก่อน กดสีฟ้าปึ๊บแล้วก็ไปกดอ้าวกดสีฟ้าก่อนไม่ได้นี่หว่า <laughs> เราต้องกดสีแดงก่อนนะถูกแล้วแล้วค่อยมากดสีฟ้าโจ อ่ากดสีแดงปึ๊บ ก็มากดสีฟ้า เอ้า เอาทำไมเขาเดินเจอล่ะ อ๋อเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ก็ยังเดินอยู่ที่เดิม โอเค สีแดงเปิดปุ๊บอ่ามาสีฟ้า มาสีฟ้าแล้วก็มากดโอเค แล้วก็ไปนู่นเลย ปื๊ดไม่เห็นเราใช่ไหมอ่า ได้พลังแห่งการย้อนมาแล้วตอนนี้ เรามาย้อน ย้อนตรงไหน ย้อนตรงนี้ใช่ไหมปื๊ส นี่ แล้วเดี๋ยวดูพี่เขาเดินวนไหม ไม่วนว่ะ ถ้างั้นเราจะ ซ่อมเพื่อ มาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ หลบ อ๋อ เป็นการหลบตอนพี่เขาหันมา โอเค ปึ๊บ แล้วเราก็ไปแล้ว จังหวะนี้ โอเค play โอ้โห นาน นานมากด่านเมื่อกี้ อือ มาถึงเก็บก่อนนะครับ แล้วก็ซ่อมสะพานนี้ อ้อ เหมือนแบบว่าเป็นการเล่นรอบสุดท้าย ไอ้สีม่วงๆเหมือนไม่เกี่ยวกัน มีการลืมกดด้วยหนึ่งทีเหรอ เมื่อกี้เรา <laughs> อ่า แล้วก็มากดเปิดตูแดง จังหวะนี้ แล้วก็วิ่งไปกดตูฟ้าใหม่ <laughs> กดไปกดมา แล้วก็วิ่งมาเก็บแหล่งพลังของเราที่ย้อนเวลา อ่า แล้วก็มาย้อนตรงนี้เพื่อหลบ เย่ หลบเสร็จปุ๊บ เราก็เดินไปตรงนู้น อ่าฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้น เป็นรูปกรงอะคืออะไรอะ กรงขัง กรงขังเป็นการปลดปล่อยเราเหรอ หรือว่าปลดปล่อยใคร เอ๊ะ ปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ ปลดแหก <laughs> ตอนนี้เนื้อเรื่องก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ก็ถือว่าดูปริศนากันไปแล้วกันนะครับผม เอ๊ะ แล้วเขาก็เอากรงมาใส่ตรงนี้ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะนี่ อืม อ้าว แล้วพลังก็ไปอยู่ที่กลไกข้างหลัง ด้านหลังนั่นเอง อ่า เหมือนนาฬิกาเลยอะ เริ่มเดิน ข้างหลังก็เหมือนเป็นนาฬิกาเลยเนี่ย นาฬิกายักษ์อะ อันใหญ่อะ ตอนนี้เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบเกมนะครับ chapter ที่สองแล้ว เดี๋ยวผมตัดตามเวลาแล้วกัน อาจจะไม่ได้ตัดตาม chapter หรอก อ่า ตอนนี้เริ่มมีต้นไม้เข้ามาด้วย บุยิม เปิดดูเส้นทางการเดิน เราน่าจะต้องไปประตูขาวตรงนู้นและมีการปิดแดงๆเพียบเลย มีท่อแบบนี้นี่น่าจะมีน้องแมวหรือเปล่าด่านนี้ ไหนดูซิพี่สองคนนี้ อ้าว <laughs> มาถึงจับเลยเหรอ ถ้างั้นเราจะต้องหนี หนีหรือเปล่า หนีพี่เขาไป ปื๊ส หนีเข้าไปตาตรงไหนเดีย อ๋อ เราต้องหนีเข้าไปตรง เก็บตรงนี้ให้ได้อะ เนี่ย เก็บเลยได้ไหม ปึ๊ส เก็บแล้ว แล้วก็ ออกมาเหรอ ออกมาทันไหม ไม่ทันว่ะ ไม่ทันอะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้างั้นรอให้พี่เขาไปก่อนได้ไหม ปึ้ม เก็บแล้ว แล้วก็ให้พี่เขาเดินไป เอ้า พี่เขาเดินมาส่องในนี้ งั้นเราก็ไปเด้ จะรออะไรเล่าครับ จะรออะไรเล่าครับ อุ๊ย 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 มันเห็นเหรอ มันเห็นหรือนี่ ถ้างั้นเราต้องเดินมาหลบ ในนี้ก่อนดีไหม ปึ๊บ อ่าฮะ ซ่อม ถ้าซ่อมเลยล่ะ ซ่อมเลยจะได้ไหม ไม่ได้เห็น ถ้างั้นเราต้อง มาหลบสัก ตรงนี้ก่อน อ่า แล้วถ้าซ่อมเลยจะเป็นไง โอเค โอเคไหมเฮ้ย โอเค โอเคเฉย โอเคได้ยังไง ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เห็น เห็น โอ้โห ไม่ได้วะ ถ้างั้นเราต้อง ต้องวนไปก่อนไหม วนมาก่อนมา แล้วซ่อมถึงไหม โอเค ซ่อมตรงนี้ อ่า แล้วก็ซ่อม แล้วเราก็ไปเลย ปื๊ส อ้าว เห็นเฉย พี่คนนี้เขาเห็นตรงนี้ ถ้างั้นเราต้องวนอีกรอบหรือเปล่า อ่า วนไป <laughs> ขอวนอีกรอบ เอามันกลับมาเฉย เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ แล้วเขาก็จะกลับมาใช่ไหม อ๋อ ไม่ได้กลับมาแค่ หัน ถ้าอย่างนั้นเราอยู่แค่ตรงนี้พอ อ่า แล้วก็รอให้เขาเดินไป ปึ๊บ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  เห็นปะ ไม่เห็น โอเค เดินไปแล้ว แล้วตัวนั้นน่ะยังหันอยู่เลยอะ ทำไงเนี่ย ไอตัวนั้นมันปึ๊บ มันเข้า อ๋อ แมว มีแมวมาครับ มี พอมันได้ยินเสียงแมวร้องปึ๊บ มันก็จะเดินกลับมา และเราก็ต้องเดินวนมาทางนี้เหรอ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ เจ้าแมวเข้าประตูไปแล้วอะ <laughs> ไอ ไอเจ้านี่ อ๋อ แล้วเราก็ต้องหลบตรงนี้อะ ไอคนนี้มันก็จะเข้ามาดูประตูเหรอ ไม่ดู แล้วยังไง เอา แล้วยังไง <laughs> อ๋อ รู้แล้ว เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเราจะวิ่ง วิ่งทัน มันจะวิ่งทันไหมอะ มันไม่น่าจะวิ่งทันนะ ความจริงอะ เจ้าแมว ปึ๊บ พอเรามาตรงนี้ มาตรงนี้ใช่ไหม พอเจ้าแมวมาปึ๊บ แล้วเราคลิกเจ้าแมวได้ไหม คลิกไม่ได้อะ <laughs> ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่คนนี้มันจะมาตรงนี้ งั้นเราหลบตรงนี้ ปึ๊บ ถ้าไปเลยล่ะ ไปเลยแบบเนี้ย ไปเลยแบบเนี้ย มันไม่ทัน <laughs> อ่ะ มาหลบตรงนี้สิ ปึ๊บ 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 แล้วทีนี้เราจะไปทางไหนต่อล่ะนี่ หรือว่าต้องห้ามให้ไอ้คนนั้นหันมา เอ้เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเรามาตรงนี้ปุ๊บ ใช่ไหม แล้วเรามานี่เลย อ่า แล้วเราค่อยมาซ่อมล่ะ จะทันไหม เออ ทันเว้ย อ่า แล้วเราก็มานี่ เพื่อเปิดตู เพื่อเปิดตู เบ๊ะ อ่า แล้วก็ปิด ปิดตรงนั้นงั้นเหรอ เพื่อ เพื่ออะไร เข้ามาหลบตรงนี้ก่อนนะมา อ่า หลบแล้ว แล้ว เอ้ย ไอ้นี่มัน อ๋อ แล้วมันก็ แมว มีการเปิด มีการเรียกแมวเกิดขึ้น แล้วคนนี้ ไอ้นี่มันจะไปได้ไหม ไปได้ แล้วมันยังไงต่อ ถ้างั้นเราต้องตามหลังเขาไปเหรอ อ่า โอเคนะ ต้องตามหลังเขาไป อ่า พอเขาได้ยินแมวปุ๊บ เราก็ตามหลังไปเลย แน่ วิ่งตามหลังไปแบบชิลๆ ขึ้นมาตรงนี้ ปุ๊บ เขาจะกลับมา อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ จะกลับมาทางนี้ใช่ไหม งั้นเราไปอยู่ตรงนี้ อ่า ปุ๊บ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นเราก็ไปแล้ว จังหวะเนี้ย อ่า ได้น้องแมวช่วยไว้ โอเค ไป บึจิม อ่า มาถึงคุยกันตรงนู้น ปุ๊บ เราก็วิ่งมา เก็บตรงนี้ก่อน แน่แหละ นี่แหละคือแผนของเรา แล้วเราก็ยืน ปุ๊บ หลังจากที่เขาเข้ามาในห้อง หาใครไม่เจอ เราก็วิ่งมาแล้ว วิ่งเข้าห้องนี้มาวน วนกับพี่คนนี้สักหนึ่งรอบ ปืดเข้าไป ปืดเข้าไป วนเข้าไป อ่า แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ปุ๊บ ซ่อมสะพาน โอเค อ่า แล้วก็วิ่งมากดแดงๆตรงนี้ เออ ทำไมบางด่านมันก็ยาก บางด่านมันก็ง่ายนะ อ่า ไปจ้ะ มีน้องแมวมาช่วย น้องแมวมาช่วยร้อง พอคนนั้นไปตามดูน้องแมวนะฮะ เราก็จะ อ่า ใช้จังหวะนี้เข้าประตูไป เยี่ยมไหมล่ะ เยี่ยมไปเลยอะ โอเค เอ้า แล้วทำไมพื้นมันค่อยๆหายไป แล้วน้องแมววิ่งมา น้องแมว น้องแมวอยู่ไหน อยู่นู่น เราต้องไปช่วยน้องแมวเหรอ เอาแล้ว จังหวะนี้ ถ้าเราไปเปิดประตูก่อน หรือเราจะมาเก็บก่อน อ๋อ เรามาเก็บก่อนดีกว่า เก็บก่อนปุ๊บ แล้วเราก็ไปเปิดประตู ทันไหม ทันอยู่ ทันอยู่ เปิดตู้ เปิดตู้ ปุ๊บ อ่า แล้วก็ซ่อมให้น้องแมว อ้าว ซ่อมไม่ได้ มาตรงนี้ ทันไหม ปุ๊บ มาซ่อม โอเค ซ่อมได้ ซ่อมถึง น้องแมวมา เย้ ทำไมมันทางมันหาย หายไวอย่างเงี้ย ทำไมทางมันถึงหายไวอย่างงี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ซ่อม มา น้องแมว ไป เราไปด้วยกัน โอ้ ด่านนี้ไวครับ ไปเลย โอ้ เป็นการแข่ง แข่งกับเวลา เล่นกับเวลาด้วยการแข่งกับเวลา เอ๊ะ ยังไงงงไหม ดึม อ่า มาถึงเราเปิดประตูช่วยน้องแมวก่อน แล้วเราก็ซ่อมเส้นทางให้น้องแมวผ่านมา เย้ น้องแมว ไปเราเก็บพลังของเรามาอีกอันเพื่อซ่อมเส้นทางนี้ อ่า น้องแมวก็เข้ามา และน้องแมวก็ร้องเรียกเรา <laughs> เงี้ยว เงี้ยว หนึ่งเงี้ยว ไป โอ้โห มันไล่หลังมาอีกแล้วอ่ะ น้องแมว เฮ้ย อ๋อ โอเค มันหยุดให้ น้องแมว มันไล่หลังมายังไงดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะโอ้ย มี มีไอ้นี่ด้วยอ่ะ โอ้แล้วฉากยาวมาก เราต้องมาตรงนี้ ต้องมาตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มาถึง อ๋อ เราน่าจะต้องเปิดประตูให้น้องแมวเข้าไปกดปุ่ม โอเค เปิดตู้ เงี้ยว มากดปุ่ม ปึ๊บ แล้วเราก็มารอตรงนี้ อ่า รอน้องแมว รอน้องแมว โอเค เราก็จะไปเลย ปึ๊บ ถ้าเกิด โอ้โห นี่มันเหมือนโดนลบ โดนลบเวลา โดนลบหายไปเลยเนี่ย ดูดิ มันไม่ใช่แบบตายหรือว่าอะไร มันเหมือนโดนลบหายไปเลยอะ อ่ะเรามายืนรอตรงนี้นะครับรอน้องแมว ร้องล่อหุ่นให้ เงี้ยว อ่าเจ้าแมวล่อหุ่นไปแล้วเอ้ายังไม่ล่อเหรอ เจ้าหุ่นเพิ่งจะ alert เหลืองๆเท่านั้นเดี๋ยวก่อนเรายืนรอ อ่าหันไปโอเค หันปุ๊บเราก็จะวิ่งมา วิ่งมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหไอ้นั่นโดนลบไปเลยอ่ะดูดิ โดนลบหายไปเลยครับ มันจะกลับมาได้อีกหรือเปล่าไม่น่าจะกลับมาได้แล้วอ่ะ เอาละไปน้องแมวโอ้โหมันไล่หลังมาแล้วมันไล่หลังมาแล้วไปไป ไป มา เพลย์ตามเวลาของเรานะน้องแมวนะ เงี้ยวมาถึงน้องแมวร้องครับเราก็วิ่งหนีการไล่ ลบ ฉากลบเวลา ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะจังหวะนี้ น้องแมวโอเคน้องแมวร้องให้เงี้ยวทีนึง มาวิ่งลอดผ่านประตูมา เรามีคู่หูเป็นน้องแมวเนี่ยโอ้โห เป็นคู่หูที่ดีไปน้องแมวผ่านไปด้วยกัน โอ้โหไล่หลังมาเชียร์ เกือบโดนลบแล้วนะเนี่ย โอ้นี่อะไรล่ะเนี่ย เป็นไงเหนื่อยไหมน้องแมวโหเหนื่อยกันเลยวิ่งหนี วิ่งหนีมากันทั้งสองคน อ่า โอ้น้องแมว มีอ้อนด้วย <laughs> โคตรน่ารัก เฮ้ยอ้าว มีเจ้าหุ่นอยู่อ่ะแถวเนี้ย ใจเย็นนะน้องแมวนะ ค่อยๆไปค่อยๆไปโอ้รู้เรื่องซะด้วย <laughs> ก็จะมีแมวอย่างงี้ก็ดีว่ะน่ารักดีอะ ไหนน้องแมว ดูต้นทางให้เหรอ